วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ ที่กาญนะครับ แถวทองผาภูมิครับ แล้วก็จะไปเล่นน้ำตกด้วยครับ แช่น้ำร้อนพุ กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ ให้ช่อง ป๊อปพาลุยให้หน่อยได้ไหมครับ อยากให้มีคนติดตามเยอะ วันนี้จะพาไปเที่ยวครับ
นี่ เคโคตรเท่อะ
เมืองกาญครับ เรามาเที่ยวครับ มีบ่อ น้ำร้อนด้วยครับ บ่อพุ อุทยาน นี่ครับ เรามา เดินบ่อน้ำพุครับ มาแช่น้ำก่อนแล้วไปกางเต็นท์ อ๋อ เอ้ยพุน้ำร้อน ดาด ครับ นี่ครับ ห้ามนำอาหาร เข้าไปในบ่อน้ำพุร้อน ห้ามนำสัตว์เลี้ยง เข้าไปบ่อน้ำพุร้อนนวดมีแผนไทย เข้า น้ำพุร้อนครับ มีน้ำให้เล่น ข้างสองฝั่ง มีคนก็เยอะอยู่ บ่อน้ำร้อนอยู่ตรงกลางครับ มีบ่อน้ำร้อน นี่ครับมีบ่อน้ำร้อนอยู่ตรงกลาง มีโรงนวด ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าครับแล้วก็แวะทำบุญได้นะครับ ทางลง มีทางลงตรงนี้ ก็เป็นลาน จุดจะล้างตัวกันครับมีล้างตัว บ่อ น้ำพุร้อน แล้วก็มีลำธารเล็กๆมีสองบ่อครับ บ่อเล็กบ่อใหญ่ แช่น้ำสบายสบาย ครับบ่อน้ำร้อน
น้ำร้อนอะไร
42 องศา
ไม่ใช่บ่อน้ำร้อนอะไร
สต็อปกันนี่
เอ้า บ่อน้ำพุหินดาด
เอามาหนึ่งบ่อน้ำพุ หินดาดครับ
ดาดอะไร
มาจังหวัดเมืองกาญครับ42 องศา ร้อนเรามา ตามมากันได้ครับตามมาตามมา
ใครตามมา
บ่อไหนร้อนเอ้า นั่นน่ะดิ กำลังจะไปลองบ่อเนี้ยว่าร้อนหรือเปล่า น่าจะพอกันนะนี่ เหรอ
ตอนเช้าครับตอนเช้า อากาศตอนเช้า19 องศา นะครับตอนเย็นเรามีกินหมูกระทะครับ ติดตามช่องป๊อปพาลุยด้วยนะครับ ฝากติดตามจะไปเที่ยวที่ไหน วันนี้ ถึงแล้วครับลานกลางเต็นท์วันนี้ จังหวัดกาญทองผอมภูมิทองผาภูมินะครับ จังหวัดเมืองกาญ มีเต็นท์ให้เลือก ข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับเดี๋ยวติดตามกันได้ครับ ครับช่องป๊อปลุยครับ เรามากางแคมป์แล้วครับถึงที่กางแคมป์ ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหนาวกี่องศานะครับน้ำไม่ลึกครับน้ำไม่ลึกเล่นได้ครับ น้ำไม่ลึกครับ น้ำ ธรรมชาติไทยธรรมชาติครับ จังหวัดกาญครับ ทองผาภูมิ มากันได้ครับมากันได้ครับ วิวสวยๆครับ เงียบๆนอนริมทาน ถึงแล้วครับลานกลางเต็นท์วันนี้ จังหวัดกาญทองผอมภูมิทองผาภูมินะครับ จังหวัดเมืองกาญ มีเต็นท์ให้เลือก ข้างบนแล้วก็ข้างล่างครับเดี๋ยวติดตามกันได้ครับเต็นท์ข้างบนครับ มีหลังคา เนี่ยเต็นท์ผมครับแล้วก็เต็นท์ พี่มาด้วยกันครับ เนี่ย ผม นี่ครับถึง จุดกางเต็นท์แล้วครับเนี่ยครับกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อย นี่ครับเต็นท์ มีสองแบบ
มีน้ำตก
หมูกระทะ
แต่ของเขาแบบ
ทีเด็ด
น้ำเขาไอ้นี่นะ เป็นหินเป็นอะไรมันสวยนะ
ถ่ายหมูกระทะ ตอนเช้าครับตอนเช้า อากาศตอนเช้า 19 องศา อากาศตอนเช้าครับพี่น้อง เขื่อน วิวสวยๆ อากาศเย็นๆ สบายๆ ยามเช้าครับ ชาเขียวก่อนกลับครับ รถสองแถวคาเฟ่ นี่ครับเรามาถึงร้าน คาเฟ่สองแถวคาเฟ่มีป้ายบอกนะครับทองผาภูมิ อีต่องปีล็อก อำเภอสังขะครับ แวะมาชมได้ครับ